สวัสดีค่ะทุกๆคน สำหรับวันนี้นะคะ ก็ได้มาพบกับแอดปาร์ตี้เช่นเคยนะคะ เจอกันในช่องหุ้นไทยหุ้นนอกนะคะ สำหรับค่ำคืนนี้แอดปาร์ตี้จะมาให้แนวทางหุ้นสามรัฐนะคะ ก่อนอื่นเลยเพื่อไม่พลาดการติดตาม ขอให้ทุกคนช่วยกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะคะ และเพื่อเป็นกำลังใจแอดในการคำนวณเลข ขอให้ทุกคนช่วยกดไลค์กดแชร์แอดด้วยนะคะ ประจำนะคะวันที่ 28 เดือนเมษายน 2566 หุ้นแรกนะคะหุ้นรัสเซีย คืนนี้แอดให้ลูก9นะคะ เจาะให้เม็ดเดียว 98 นะคะ หุ้นรัสเซียรูด 9 เจาะ 98 นะคะ ต่อไปเป็นหุ้นเยอรมันนะคะ ประจำวันที่ 28 เดือนเมษายน 2566 นะคะ หุ้นเยอรมัน คืนนี้แอดให้รูด4นะคะ เจาะให้เม็ดเดียว 47 นะคะ หุ้นเยอรมันรูด 4 เจาะ 47 นะคะ ต่อไปเป็นหุ้นอังกฤษนะคะ ประจำวันที่ 28 เดือนเมษายน 2566 นะคะ หุ้นอังกฤษ วันนี้แอดให้รูด8นะคะ เจาะให้เม็ดเดียว 82 นะคะ หุ้นอังกฤษรูด 8 เจาะ 82 นะคะ สำหรับค่ำคืนนี้นะคะแอดปาร์ตี้ต้องขอขอบคุณทุกๆท่าน ที่ได้เข้ามารับชมรับฟังแนวทางหุ้นสามรัฐของแอดนะคะ แอดปาร์ตี้ขอให้ทุกคนเฮงๆรวยๆปังๆมีตังค์ใช้ทุกคนเลยนะคะ แล้วกลับมาพบกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ